ต่อไป อี พี สุดท้ายนะคะเรามาเริ่มข้อที่ สิบหก กันเลย เขาบอกว่าจากแผนภาพต้นใบของข้อมูลชุดหนึ่งเป็นดังนี้นะคะแล้วก็พิจารณาข้อความต่อไปนี้ กอไก่ข้อมูลชุดนี้ไม่มีค่ามัธยฐานถูกต้องหรือเปล่า ขอไข่คือมัธยฐานเท่ากับ สี่สิบ ถูกต้องไหมนะคะ อันนี้คือ คำถามของข้อนี้ ทีนี้เรามาอ่านแผนภาพต้นใบกันเนาะว่ามันหมายความว่าอะไรนะคะ ตรงเนี้ยเลขที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ อันเนี้ยมันจะอยู่ในหลักสิบนะคะ แล้วก็ตัวเลขข้างหลังตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน หลักหน่วย ปกติเนี่ยเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านอย่างนี้ อันนี้คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด คือจริงๆมันก็คือข้อมูลอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าเขามาเขียนอยู่ในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะแปลงเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ คุณรู้จะแปลงให้ทุกคนดูนะคะ นี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด อ่ะ คุณรู้เขียนให้ทุกคนแบบนี้ คือถ้า ข้อมูลเขาให้มาเป็นแบบเนี้ย ทุกคนทำได้อยู่แล้ว การหาค่ามัธยฐานถูกป่ะ แต่พอให้เป็นแบบนี้บางทีเราอาจจะงงเนาะ คุณรู้ขอแปลงแบบนี้ให้ก่อนละกันนะคะ แต่พออยู่ในห้องสอบจริงๆ ไม่ต้องแปลงก็ได้นะ ดูจากตรงนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าข้อนี้มีค่ามัธยฐานไหม ซึ่งเราจะเห็นว่าข้อมูลของเรามันเยอะมากเลยเนาะ เราไม่รู้ว่าตรงไหนคือตำแหน่งตรงกลาง งั้นเราใช้สูตรมาช่วยในการหาตำแหน่งก่อน ก็จะเป็น n บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วยสองเนาะ n คือข้อมูลมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณนุกนับตรงนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ เนาะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มี ยี่สิบ ตัวใช่ปะ มันก็จะเป็น ยี่สิบ บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วนสอง ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนสอง เนาะ หารด้วยสอง คือครึ่งของ ยี่สิบเอ็ด ครึ่งของ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สิบจุดห้า นั่นเอง ดังนั้นค่ามัธยฐานของเราอยู่ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ตรงไหนคือตำแหน่งที่ สิบจุดห้า คะ ดูตรงนี้เป็นหลักนะ อันนี้จะได้เขียน คุณนุกเขียนเทียบให้ดูเฉยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ สิบ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด จริงๆมันก็คือ สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม ถูกปะ เนี่ย สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม ถ้าเราจะหาค่ามัธยฐาน ตำแหน่งของมันน่ะก็คือต้องอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม นี่แหละ ใช่ปะ อันนี้คือตำแหน่งที่ สิบ อันนี้คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็คือต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม นั่นเอง คำถามก็คือแล้วเลขตรงกลางระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม คือเลขอะไร ถ้าเรา ใช้สูตรก็ได้นะคะ ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด บวก สี่สิบสาม แล้วก็หารด้วย สอง ก็ได้เนาะ เอา สอง ก้อนนี้บวกกันหาร สอง ได้เลย เราก็จะได้ตำแหน่งตรงกลางมานะคะ อันนี้บวกกันได้ แปดสิบ เนาะ แปดสิบ กับ สอง หารกันได้เป็น สี่สิบ นั่นหมายความว่าข้อนี้ค่ามัธยฐานของเราคือ สี่สิบ แต่ว่าขอไข่ถูกต้อง กอไก่ไม่ถูกเนาะ มันมีค่ามัธยฐานสินะคะ ดังนั้นก็คือกอไก่ผิด ขอไข่ถูก ก็คือตอบข้อที่ สาม ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเขาให้เป็นแผนภาพต้นใบ เราก็ต้องอ่านให้เป็นนะว่าจริงๆแล้วมันคือเลขอะไรนะคะ เลขเจ็ดก็คือ สามสิบเจ็ด เลขสี่ เลขสามตัวนี้ก็คือ สี่สิบสาม นั่นเอง จริงๆไม่จำเป็นต้องเขียนตรงนี้ก็ได้ แต่ครูนุ๊กเขียนเทียบให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็คืออันนี้แหละ แต่แค่เขียนคนละแบบเฉยๆนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบเจ็ด กันเนาะ ถ้าทุกคนเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ มีเลขยกกำลัง แล้วเลขยกกำลังของเรามีพวกตัวแปร x ด้วยแบบนี้นะคะ ข้อนี้คือการแก้สมการเลขยกกำลังนั่นเอง ข้อนี้นะคือการแก้สมการเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยมีแค่สองข้อเท่านั้น ข้อแรกก็คือทำฐานให้เท่ากัน พอฐานเท่ากันปุ๊บเนี่ยให้เราจับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน มาเท่ากัน อ่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ มีแค่สองข้อเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำ step แรกก่อนละกันเนาะ ก็คือทำฐานให้มันเท่ากัน square root อะทุกคนจำที่ครูนุ๊กเคยสอนได้ปะ square root ถ้าเราจะเขียนเป็นเลขยกกำลัง มันก็คือกำลังหนึ่งส่วนสอง get ปะ square root กับกำลังหนึ่งส่วนสองอะคืออันเดียวกันนะ แต่แค่เขียนคนละรูปแบบนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ กำลังหนึ่งส่วนสอง จริงๆแล้วมันก็จะมีกำลังสี่อีกทีหนึ่งใช่ปะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วน x นะคะกำลังซ้อนกำลังสามารถเอากำลังมาคูณกันได้เลย จริงๆมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณสี่ สี่กับสองเนี่ย สี่กับสองตัดกันได้เนาะ เหลือเป็นสอง นั่นหมายความว่า อ๋อ ถ้าเราเอาสองตัวกำลังตัวนี้มาคูณกันแล้ว มันจะเหลือแค่สอง ดังนั้นครูนุ๊กขอยุบรวม เขียนแค่เลขสองได้ปะอ่ะ ได้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เริ่มทำข้อหนึ่งเลยนะ ก็คือจัดรูปให้มันง่ายๆก่อน ถ้าไม่ ถ้ามันมี square root อะแปลงให้มันเป็นเลขยกกำลังก่อน มันจะได้คิดง่ายๆ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ฐานเท่ากัน ก็ คิดนี้ก่อนนะ แปดเนี่ย เลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้แปดบ้าง สองป่ะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด เลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้ยี่สิบเจ็ด สามป่ะ สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นว่า เลขเหมือนกันสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ สอง คูณกันสามตัวก็สามารถเขียนเป็นสองยกกำลังสามได้ สามคูณกันสามตัวก็สามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ก็จะเป็นสามยกกำลังสาม แล้วก็มันทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีหนึ่งใช่ป่ะ อ่ะเราดูฝั่งนี้นะ เลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้สิบหก จริงๆบางคนอาจจะบอกว่าสี่คูณสี่ก็ได้ ก็ได้สิบหกเหมือนกันใช่ป่ะหรือบางคนอาจจะบอกคูณลูกสองคูณกัน สี่ตัวเนี่ยก็ได้สิบหกเหมือนกันนะเอ๊ะทีนี้เราจะใช้เลขสองหรือใช้เลขสี่ดี ให้เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งทุกคน ไอ้ฝั่งเนี้ยมันมีเลขสองอยู่ มันไม่มีเลขสี่เลยเห็นปะ แต่เราต้องทำฐานให้มันเท่ากันอะถูกไหม งั้นครูนุ๊กไม่ใช้สี่คูณสี่นะครูนุ๊กใช้สองคูณสอง สี่ตัวดีกว่านะคะมันจะได้เท่ากับไอ้ฝั่งนี้ไงฐานจะได้เท่ากัน เข้าใจปะเออประมาณนี้ แล้วก็หารด้วย แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเนี่ยจริงๆเก้าคูณเก้าก็ได้แปดสิบเอ็ดแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเก้าอ่ะ แต่เราต้องทำให้ฐานเท่ากันนั้นครูนุ๊กขอเปลี่ยนเป็นสามคูณสามคูณสามคูณสามนะคะ ได้แปดสิบเอ็ดเช่นเดียวกัน อ่ะแล้วก็ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x แบบนี้ ตรงนี้นะสองคูณกันสี่ตัวก็จะเป็นสองยกกำลังสี่ สามคูณกันสี่ตัวก็จะเป็นสามยกกำลังสี่นะคะแล้วก็ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x แบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่า เลขยกกำลังตัวนี้มันเหมือนกันใช่ป่ะเลขชี้กำลังตัวนี้มันเหมือนกันเราสามารถยุบรวมให้มันเหลือตัวเดียวก็ได้นะ อันนี้จากคุณสมบัติของเลขชี้ยกกำลังนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองอีกทีหนึ่ง ยุบรวมให้เหลือตัวเดียว ไม่ต้องเขียนสองตัว ถ้าเรากระจายเข้ามามันก็ได้เท่าเดิมเข้าใจปะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสี่ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย เลขชี้กำลังเหมือนกันยุบรวมให้เหลือตัวเดียวพอเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ ทำให้ฐานมันเท่ากันง่ายๆตรงนี้เป็นกำลังซ้อนกำลังอีกแล้วกำลังซ้อนกำลังสามารถเอากำลังมาคูณกันได้เลยสามคูณสองเป็นหกงั้นครูนุ๊กขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นหกเลยได้ปะ เก็ตปะ ตรงนี้ สี่คูณกับหนึ่งส่วน x สี่คูณกับหนึ่งส่วน x มันก็คือได้สี่ส่วน x นั่นแหละ นะคะเพราะสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ไง x ไม่มีตัวคูณก็เขียนเหมือนเดิมก็จะเป็นสี่ส่วน x งั้นขอเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เป็น สี่ส่วน x เรียบร้อยตรงนี้ ซึ่งทุกคนเห็นอะไรป่ะว่า เฮ้ย ตอนนี้นะฐานของเราเท่ากันแล้ว เห็นปะ จบละ step ที่หนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้ฐานเท่ากัน ต่อไป step ที่สอง เอาเลขชี้กำลังมาจับเท่ากันได้เลย เลขชี้กำลังก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็ขอย้าย x ไปฝั่งนู้นนะ x หารอยู่ก็คือย้ายไปคูณก็จะเป็นหกคูณ x ใช่ปะอันนี้เป็นสี่ หกคูณอยู่ก็คือย้ายไปหารนะคะ ก็จะได้เป็นสี่ส่วนหก ถูกปะนะคะ ถ้าเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาสองตัดเนาะสองอันนี้เป็นสามตอบสองส่วนสามนั่นเองนะคะ จบแล้วข้อนี้เขาต้องการให้เราหาค่า x เราก็เอาไปแทนในนี้ได้เลย เออก็ก็จบเลยตอบได้เลยนะคะ ตอบสองส่วนสามได้เลย ประมาณนี้ โอเคไหมนะคะ เรียบร้อยเนาะสำหรับเรื่องของการแก้สมการเลขยกกำลัง ทีนี้คุณจะบอกว่าบางทีนะเขาอาจจะให้เราหาอย่างนี้อะไรนะ จงหาค่าของเอ่อ เจ็ดเอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็ได้นะ คือตรงเนี้ยเขาต้องการเขาจะให้เราหาค่าอะไรก็ได้เลย มันก็จะเขียนมา ถ้าสมมติเขาบอกว่าให้เราหาค่าของ เจ็ดเอ็กซ์ เราก็เอาสองส่วนสามไปแทนใน x มันก็จะเป็นเจ็ดคูณสองส่วนสาม อย่างเงี้ยก็จะเป็นสิบสี่ส่วนสามเราก็คือดูดีๆแล้วกันว่าเขาต้องการให้เราหาอะไรนะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบแปด นะคะกำหนดให้มี สอง เซตดังนี้เนาะแล้วก็หา n n คือจำนวนสมาชิกนะคะจำนวนสมาชิกของ A union B ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เราจะเห็นว่าเซต A เนี่ยมันมีปัญหานิดนึง คือมันอยู่ในรูปของเงื่อนไขเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องหาให้ได้นะคะว่าไอเซตเนี้ยถ้าเขียนเป็นตัวเลขอะเหมือนก้อนเนี้ยได้เป็นตัวเลขอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ต้องแก้อสมการนั่นเองนะคะนะคะ งั้นเดี๋ยวครูนุ๊กจะสอนแก้อสมการก่อน x กำลังสองลบ เอ้ยบวก x ดิ ลบสองน้อยกว่าเท่ากับศูนย์วิธีการแก้สมการนะคะ ถ้าเป็นกำลังสองเราต้องใช้วิธีการแยกสองวงเล็บ แบบนี้ อะไรคูณกันได้ x กำลังสองก็คือ x กับ x อะไรคูณกันได้ลบสองบวกกันได้หนึ่งจำได้ป่ะเวลาที่ครูนุ๊กสอนอะเอ๊ะอะไรนะคูณกันได้ลบสองแต่เวลาบวกกันแล้วนะ ต้องได้เป็นหนึ่งก็คือเป็นเลขอะไรสองกับลบหนึ่งป่ะใช่ป่ะ ถูกปะเนาะดังนั้นนะคะก็จะเป็นบวกสองกับ ลบหนึ่งนั่นเอง ทีนี้เราต้องหาจุดวิกฤตเนาะวิธีการหาจุดวิกฤตก็คือ ถ้าก้อนนี้เป็นลบสองเราต้องตอบตรงข้ามให้เป็น เอ่อถ้าก้อนนี้ ตัวเลขเป็นบวกสองเราต้องตอบตรงข้ามก็คือเป็นลบสอง ถ้าก้อนนี้ เป็นลบหนึ่งต้องตอบตรงข้ามก็คือเป็นหนึ่ง จำได้ปะอันนี้คือการหา นะคะอันนี้คือจุดวิกฤตก่อนนะยังไม่ใช่ค่า x จริงๆของเรา จากนั้นใช้เส้นจำนวนเข้ามาช่วย มีลบสองแล้วก็มีหนึ่งใช่ปะ ตรงนี้จะเป็นช่วงบวกลบแล้วก็บวกใช่ไหมอันนี้ต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะถึงจะทำเข้าใจนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะ อาจากนั้นข้อนี้เราสังเกตว่าข้อนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า แน่นอนว่ามันจะต้องอยู่ในช่วงลบถูกปะคำตอบของเราจะต้องอยู่ในช่วงลบ ก็คืออยู่ในช่วงนี้ แต่ข้อนี้มันไม่ได้มีเครื่องหมายแค่น้อยกว่าเฉยๆมันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นจุดทึบๆถูกไหมนั่นหมายความว่าคำตอบของเราจะอยู่ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงช่วงนี้เลย แสดงว่ามีเลขอะไรบ้างอยู่ในช่วงนี้ ก็จะมีลบสองใช่ป่ะ มีอะไรอีก ถ้าคุณนุ๊กเขียนให้ ครบๆเนาะลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งถูกไหมตรงนี้เป็นคำตอบของเราหมดเลยนะคะเป็นลบสอง ลบหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่ง นั่นหมายความว่า เราแก้สมการอันนี้ได้คำตอบเป็นเท่านี้จบละนะคะดังนั้นสมาชิกของเซต A ก็จะเป็นลบสองลบหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่ง เรียบร้อยเห็นปะเป็นตัวเลขละคือถ้ามันให้อยู่ในรูปของเงื่อนไขมาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปของตัวเลขก่อน นะคะ ทีนี้ขอทบทวนอสมการนิดนึงได้ปะ ถ้าสมมติตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ คำตอบของเราจะเป็นยังไง คำตอบของเราอยู่ในช่วงลบเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นจุดทึบ ไม่เป็นจุดทึบหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้สองตัวนี้เราไม่เราไม่เอาเป็นคำตอบ นั่นหมายความว่าคำตอบของเราจะเหลือแค่สองตัวเท่านั้นก็คือเหลือเป็นลบหนึ่งกับศูนย์ ตอบแค่สองตัวตรงนี้ก็จะเป็น ลบหนึ่งกับศูนย์นะจ๊ะแค่นี้ นะคะดูดีๆด้วยว่ามีเท่ากับหรือไม่เท่ากับทวนนะ โอเคนะคะ อ่ะจากนั้นข้อนี้เขาต้องการให้เราหา สมาชิกของ A union B A union B A union B union คืออะไรนะจำที่คุณลูกสอนได้ปะ union โอ้มี อย่างนี้ใช่ป่ะก็หมายความว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเอาสองเซตนี้มารวมกันอยู่ในอยู่ในกล่องใบนี้นะคะ ก็เซต A เนาะก็มีสมาชิกดังนี้ เซต B ก็คือมีสมาชิกดังนี้เอา copy ไม่ได้เดี๋ยวขอเขียนแล้วกัน ก็จะเป็นลบสาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สามใช่ปะ แต่ทีนี้จำได้ไหมว่าตัวเลขซ้ำเขียนแค่ตัวเดียวพอนะจ๊ะ หนึ่งเนี่ยซ้ำ ถูกไหมหนึ่งซ้ำเขียนแค่ตัวเดียวพอ ศูนย์ซ้ำเขียนแค่ตัวเดียวพอ หมดแล้วเนาะอ่ะหมดแล้วก็หมดนะคะ หมดแล้ว ตัวซ้ำหมดละ ดังนั้นสมาชิกของ A union B มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวเนาะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ งองูได้เลยอาจจะเป็นสี่ใช่ไหมเลขสี่คุณลูกเขียนช้อยผิดนะคะตอบช้อยนี้ได้เลยเนาะอย่าลืมนะ สมาชิกตัวไหนที่เป็นตัวเลขซ้ำกันต้องลบทิ้งด้วยนะคะเอาแค่ตัวเดียวพออันนี้ได้ทบทวนสมการอสมการด้วยแล้วก็ได้ทบทวนเรื่องของเซตด้วยนะคะอสมการถ้าเป็นในร้อยอ่ะกำลังสองอ่ะคือปกติเลยอันนี้คือต้องทำได้เลยปกติออกนะคะอันนี้คือต้องทำได้โอเคนะ ต่อไปข้อที่สิบเก้านะคะเขาบอกว่า กล่องพลาสติกกล่องพลาสติกนะคะทรงสี่เหลี่ยม ลูกบาศก์อ่าลูกบาศก์ก็ต้องเป็นรูปแบบนี้เนาะนะคะด้านแต่ละด้านเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันนะคะถ้าเป็นลูกบาศก์ จุน้ำหนึ่งลิตรก็คือมีน้ำอยู่ในเนี้ย หนึ่งลิตรนะคะเดี๋ยวขอวาดรูปประกอบด้วยทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ คือถ้าไม่มีรูปประกอบอาจจะไม่ค่อยเห็นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะอ่ามีน้ำอยู่ในนี้หนึ่งลิตร จากนั้นเขาบอกว่าเขาใส่ก้อนหินลงไปในน้ำซึ่งทำให้น้ำเต็มกล่องอยู่แล้วเนี่ยตอนแรกคือน้ำเต็มกล่องอยู่แล้วล้นออกมานะคะเออตรงนี้ครูนุ๊กขอเพิ่มโจทย์นิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาก้อนหินใส่ลงไปก่อน สมมติเราเอาก้อนหินใส่ลงไปในนี้ แน่นอนว่าน้ำเนี่ยมันต้องล้นออกมาเพราะตอนแรกมันอยู่เต็มอ่ะถูกปะอันนี้สมมุติว่าเป็นน้ำที่ล้นออกมาละกัน นะคะ ถ้า เรา เอา ก้อน หิน ออกอ่ะอันนี้นะเดี๋ยวขอทวนนิดนึงนะคะใส่ก้อนหินลงไปใน ใส่ก้อนหิน ลงไป ทำให้น้ำซึ่งเต็มกล่องอยู่แล้วเนี่ยล้นออกมาอ่ะก็คือใส่ก้อนหินลงไปน้ำก็ล้นออกมาแต่น้ำของเราก็ยังเต็มกล่องเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ถ้าเราเอาก้อนหินออก ถ้าเราเอาก้อนหินออกน้ำในกล่องจะสูงเพียง แปดเซนติเมตรเท่านั้น คืองี้ถ้าเราเอาก้อนหินออกไป สมมติคุณเอาก้อนหินสี่ก้อนนี้ออกมานะสมมติได้เป็นอันนี้แล้วกันนะคะแล้วก็ลบทิ้งนิดหนึ่ง เอาก้อนหินออกไป แสดงว่าน้ำเนี่ย มันจะลดลงทุกคนเขาบอกว่ามันจะลดลง เหลือ แปดเซนติเมตรเขาถามว่าก้อนหินมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือก้อนหินที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้มีปริมาตรเท่าไหร่ ทีนี้ครูนุ๊กให้ทุกคนทายก่อนว่าไอปริมาตรลูกหินกับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมาทุกคนคิดว่ามันเท่ากันปะ สังเกตนะถ้าเราเอาน้ำอะ น้ำเนี่ยใส่เข้าไปที่เดิม มันก็จะเต็มถังเหมือนเดิมใช่ปะถ้าเราเอาก้อนหินใส่ไป ในนี้เหมือนเดิม น้ำก็จะเต็มถังเหมือนเดิมถูกปะ นั่นหมายความว่าไอปริมาตรน้ำกับก้อนหินเนี่ยเท่าเท่ากันนะมันก็คือ ปริมาตรตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้ ได้เป็นตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาปริมาตรสีเหลืองตรงนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราได้ปริมาตรสีเหลืองเราก็จะรู้ปริมาตรก้อนหินแล้วเราก็จะรู้ปริมาตรน้ำด้วยเพราะสองก้อนนี้มันเท่ากันนั่นเองเก็ตปะแต่ประเด็นก็คือแล้วไอเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ จริงๆถ้าเรามองเฉพาะสีเหลืองนะ มันก็คือมันก็คือสี่เหลี่ยม มุมฉากปะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากปะถ้าครูวาดให้ทุกคนอย่างนี้เนาะ ถ้าลูกบาศก์เนี่ยด้านแต่ละด้านต้องเท่ากันแต่อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ สูงไม่เท่านะคะได้เป็นแบบนี้ ประเด็นก็คือปริมาตรอันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ ใช่ไหมปริมาตรสูตรของมันคืออะไรนะ กว้างคูณยาวคูณสูง แต่ประเด็นก็คือเราไม่รู้เนาะว่าความกว้างความยาวความสูงของรูปนี้เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาความกว้างความยาวความสูงก่อนจากไหน ก็จากโจทย์ที่เขาให้มาดูซิโจทย์เขาให้อะไรมาเพิ่มไหมนี่ไงให้ความจุมา ถ้าสมมติเขาให้ความจุมาเราสามารถหาความยาวด้านของไอ้ก้อนนี้ได้จำได้ปะที่ครูเคยสอนนะสอนแล้วว่าโจทย์เนี่ยมันจะมีถามทั้งหมดกี่แบบอะไรบ้างนะคะวันนั้นที่เราเรียนกันเนี่ยครูก็สอนละว่า ถ้าเขาให้ปริมาตรมาเราต้องสามารถหาความยาวด้านแต่ละด้านได้นะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหากันเนาะ แต่ทีเนี้ยทุกคนเอ่อครูให้สังเกตนิดนึงนะข้อเนี้ย จุดหลอกจำได้ป้ะที่ครูเคยสอนเหมือนเดิมจุดหลอกเนี่ยก็คือถ้าโจทย์ในหน่วยไม่เหมือน หน่วยในโจทย์ไม่เหมือนกันเราต้องแปลงให้มันเหมือนกันก่อน ซึ่งทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็นลิตร ตรงนี้เป็น เซน มันไม่เหมือนกันนะคะงั้นเดี๋ยวครูจะแปลงปริมาตรจากหนึ่งลิตรเนี่ยให้เป็นลูกบาศก์เซนก่อนมันจะได้เหมือนกัน แล้ว หนึ่งลิตร เท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนทุกคนจำได้ปะ หนึ่งลิตรนะคะมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะงั้นเดี๋ยวทวนให้ทุกอันเลยอันนี้คุณนุ๊กก็เอามาจากที่เราเรียนกันนะนะนี่ จริงๆตรงนี้จะเขียนเป็นหนึ่งก็ได้ ตรงนี้นะ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนนะคะ จะแปลงจากลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรก็คูณพันจะแปลงจากลิตรเป็นลูกบาศก์เซนก็คูณพันอย่างเงี้ยอันนี้ ไปทวนด้วยนะคะแคปไปแล้วก็ทวนแล้วกันเนาะ อ่านั้นดังนั้นเรารู้นะ หนึ่งลิตรเท่ากับลูกบาศก์เซน ขอเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนละกันจะได้หน่วยตรงกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะหาความยาวด้านได้ละซึ่งข้อนี้มันคือ ลูกบาศก์ใช่ปะสูตรปริมาตรของมันก็คือ ด้านคูณด้านคูณด้าน ซึ่งข้อนี้ ปริมาตรคือ หนึ่งพัน คุณลูกเขียน หนึ่งพัน ก่อน จากนั้นเราจะไปหาความยาวแต่ละด้านกันว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องคิดว่าเลขอะไรสามตัวที่คูณกันแล้วได้ หนึ่งพัน เลขนั้นต้องเหมือนกันด้วย ก็คือสิบป่ะ ใช่ปะสิบเนาะนั่นหมายความว่าด้านแต่ละด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากับสิบ หน่วยคืออะไรคะ หน่วยต้องเป็นเซนติเมตรนะความยาวต้องเป็นเซนติเมตรถ้าลูกบาศก์ อ๋อถ้าปริมาตรต้องมีคำว่าลูกบาศก์ข้างหน้าแต่อันนี้เป็นความยาวเฉยๆตอบเซนติเมตรเฉยๆได้เลย โอเคนะ ทวนให้นิดนึงละกันถ้าตรงนี้เป็นลูกบาศก์เมตร ความยาวด้านแต่ละด้านก็ต้องเป็น สิบเมตรแต่ตรงนี้เป็นเซนไงเราก็เลยต้องเป็นเซนตาม นั่นหมายความว่าด้านแต่ละด้านของ รูปนี้เท่ากับสิบเซนนั่นเอง อันนี้ก็สิบเซน แล้วก็ตรงนี้ก็สิบเซนติเมตรนะคะสูงสิบ กว้างสิบยาวสิบ โอเค ทีนี้เราจะได้ละอ๋อด้านนี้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 สิบนะคะสิบ ด้านนี้ ก็สิบ สูงเท่าไหร่สังเกตนะถ้าตรงนี้สูงสิบ แต่อยากได้แค่นี้แค่นี้สูงเท่าไหร่คะ ก็ต้องสองป่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแปด ถูกไหมตรงนี้ก็เป็นสอง ก็จะเอาสิบคูณสิบคูณสองได้เลย ก็จะได้เป็นสองร้อยก็ตอบเป็นสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะว่าหน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร คำตอบก็ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอย่าลืมเช็คด้วยนะว่าไอสิ่งที่ถาม กับสิ่งที่ได้เนี่ยมันเหมือนกันไหมสิ่งที่ถามอ๋อถามเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรพอดีคำตอบเราก็ได้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นตอบได้เลย นะคะตอบข้อที่สี่แบบนี้แต่ถ้าสมมติโจทย์มันถามเป็นลูกบาศก์เมตรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมแปลงให้สองร้อย ลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรอีกทีหนึ่ง โอเคปะ ด้วยการหารล้านปะ ใช่ปะแปลงจาก ลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรอ่ะเห็นปะต้องหารด้วยล้าน ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมดูดีๆนะคะจุดหลอกเนี่ยมีหลายจุดเลย จุดแรกก็คือต้องแปลงหน่วย ในโจทย์ให้เหมือนกันก่อน จุดที่สองก็คือดูด้วยว่าสิ่งที่เขาถาม กับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยหน่วยมันเหมือนกันไหม นะคะอันนี้คือ จุดหลอกของเขาเนาะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่สิบเก้า ต่อไปมาดูข้อที่ยี่สิบอันนี้มันเลื่อนนิดนึงนะทุกคนมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ไอ้รูปเนี้ย ไอ้รูปนี้นะมันต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเลื่อนอ่ะ อ่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะคะตรงนี้มันจะไม่มี ขอลบ อ่ะ ก็จะได้เป็น ประมาณนี้ อืมอย่างนี้นะคะ เขาถามว่าจากแบบรูปต่อไปนี้นะคะเกิดจากการที่เราเอาสามเหลี่ยมด้านเท่ามาต่อกันสามเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไร ด้านทุกด้านเท่ากันเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ จงหาว่ารูปที่สิบแปดมีสามเหลี่ยม ด้านเท่ากี่รูป เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่ามีกี่รูป รูปแรกมีสามเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งรูป รูปที่สองมีสามเหลี่ยมด้านเท่าสี่รูปถูกปะ รูปที่สามมีกี่รูปเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ารูป รูปที่สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกรูปเนาะ อืม ทีนี้อยากรู้ว่ารูปที่ สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเรามองความสัมพันธ์เหมือนเดิมเนาะ จากนี้ไปนี่ใช่ป่ะ เฮ้ยมันเพิ่มสามว่ะ จากนี้ไปนี่มันเพิ่มห้า จากนี่ไปตัวนี้มันเพิ่มเจ็ด ซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ย แต่ละตัวมันเพิ่มไม่เท่ากันน่ะดังนั้นเราจะใช้สูตร เอ เอ็น น่ะ ไปหา พจน์ที่สิบแปดไม่ได้นะเพราะว่า ระยะห่างของแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน ใช้สูตรนี้ไม่ได้แต่ถ้าสมมติตรงนี้เป็นบวกสามบวกสามอย่างเงี้ยอันนี้ก็บวกสามถ้าแต่ละ ตัวเนี่ยมันมีค่าเพิ่มเท่ากันเราสามารถใช้สูตรนี้ไปหารูปที่สิบแปดได้เลย จำได้ใช่ปะแต่ถ้ามันไม่เท่ากันก็ไปแทนไม่ได้นะ ทีนี้ทำไงดีอ่ะ จะเห็นว่าตรงนี้มันห่างกันทีละสองจริงๆเราก็จะไล่ก็ได้ อันนี้ก็ต้องบวกเก้าอะเนาะ ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้า ก็จะได้เป็นรูปที่ห้า ถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นรูปที่ห้า รูปที่หกมีสามเหลี่ยมกี่รูปก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆก็ไปถึงจนถึงรูปที่สิบแปด แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานเนาะคือมันทำได้แหละแต่มันนาน ทีเนี้ยให้ทุกคนสังเกตอีกหนึ่งอย่างว่า ข้อนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันคือเลขยกกำลังเว้ยทุกคน จำบอกคุณรู้บอกแล้วว่าถ้าใครจำชุดเลขยกกำลังได้มันจะคิดออกเร็ว สิบหกเนี่ยมันคือสี่กำลังสอง เก้าเนี่ยมันคือสามกำลังสอง สี่มันคือสองกำลังสองนี่คือหนึ่งกำลังสอง ถ้าเราอยากหารูปที่สิบแปดมันก็ต้องเป็นสิบแปดกำลังสองถูกปะเพราะรูปที่สี่ คือสี่กำลังสองรูปที่สามคือสามกำลังสองรูปที่หนึ่งเออรูปที่สองคือสองกำลังสอง รูปที่หนึ่งคือหนึ่งกำลังสอง รูปที่สิบแปดก็ต้องเป็นสิบแปดกำลังสองเช่นเดียวกัน เราก็จะรู้แล้วว่า มันมีกี่รูปก็เอาสิบแปดคูณกันสองตัวได้เลย แปด แปด หกสิบสี่ ใช่ป่ะแปด แปด หกสิบสี่นะคะโอ้ข้อนี้มีช้อยที่เป็นเลขสี่ สองตัวดังนั้นตัดช้อยไม่ได้ละเราอาจจะต้องคูณให้จบเนาะ แปด หนึ่ง แปดบวกอีกหกเป็นสิบสี่เนาะเป็นศูนย์ แปด หนึ่งนะคะอันนี้เป็นสี่เป็นสองทดหนึ่งเป็นสามร้อยยี่สิบสี่ตอบข้อ สามนั่นเอง โอเคนะประมาณนี้ก็คืออันเนี้ยมันก็อยู่ในเรื่องของแบบทั่วไปอ่ะเหมือนแบบเป็นชาวนิดนึงที่แบบคุณสังเกตเห็นไหมว่าเออมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะประมาณนี้เนาะ ก็จบแล้วนะคะทั้งหมดยี่สิบข้อก็ ขอให้ทุกคนนะโชคดีนะคะขอให้ทำข้อสอบได้นะทุกคนก็ถ้าสอบติดเนี่ยก็มาบอกกันบ้างนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ